ตอนที่ 36 หะติกะกับผลกระทบของชีวิตที่เหลืออยู่ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน มาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวชีวิตที่เหลืออยู่ของผู้ที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก จากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นค่ะ เรื่องราวจากนักวิจัยชุมชนท้องถิ่น กะยานะสะแลแม จากชุมชนบ้านจาเราะ ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส และคอลิยอหะหลี จากชุมชนบ้านส้ม ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อตอนที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตของคุณตีเมาะ แม่ของคอลิเยาะที่สูญเสียสามีไปค่ะ ว่าต้องทำงานหนัก เหนื่อย เพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูลูก และส่งให้ลูกๆได้เรียนหนังสือ คุณผู้ฟังคะ ส่วนกะยานะนั้นนะคะ ก็เคยมีลูกชายต้องคดีจากเหตุการณ์ตากใบ ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2547 แต่ตอนนี้นะคะ อัยการก็สั่งถอนฟ้องคดีไปแล้วค่ะ ที่ผ่านมากะยานะได้เป็นผู้ประสานงานในคดีนี้ คือติดต่อทนายความ ประสานชาวบ้าน จนต่อมาหลังเกิดเหตุการณ์ตากใบได้ 2 ปี สามีของกะยานะถูกยิงเสียชีวิต กะยานะมีลูก 8 คนค่ะ กำลังเรียนหนังสืออยู่ 2 คน แล้วก็ยังมีหลานๆที่ต้องดูแลอีกหลายคนค่ะ ตอนนี้ก็ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาล เป็นทุนการศึกษาให้แก่ลูก แต่ผลกระทบที่กะยานะได้รับนั้นมีมากมายค่ะ เราไปฟังเรื่องราวชีวิตที่เหลืออยู่ของกะยานะและคอลิเยาะกันค่ะ
ตอนที่สามีเสียชีวิตกะยานะรู้สึกว่าไม่หนักเท่ากับแม่ของลิยอเพราะว่ากะยานะเคยทำงานหนักตั้งแต่ตอนที่แต่งงานกับอาแบใหม่ๆ หนักก็ตอนที่ลูกโดนคดีตากใบ เพราะว่าเราต้องหยุดทำงานเพื่อช่วยเหลือลูกและคนอื่นๆอีก 58 ราย ต้องช่วยเป็นผู้ประสานและต้องเป็นผู้ประสานทนายกับชาวบ้าน ตอนที่หนักก็ตอนที่เป็นผู้ประสานงานของคดีตากใบ ทุนการศึกษาลูกนี้ไม่มีปัญหา เพราะว่าตอนนี้เขาก็ได้เงินรายชีพ 2 คนมาได้ช่วยอีกหลายๆคนที่กายนะก็เลี้ยงหลานมา เราก็เอาทุนอันนี้ไปช่วยเสริมหลานๆอีก เพราะว่าตอนที่คดีตากใบนี้กายนะรู้สึกว่ากายนะเหนื่อยมาก เพราะว่าจะทำงานก็ไม่ทัน เพราะต้องขึ้นศาลเดือนละประมาณ 2-3 ครั้ง บางครั้งก็ 2 เดือนครั้งหนึ่งกายนะก็รู้สึกว่าตอนนั้นแย่มากๆเลย เพราะว่าจะทำงานไม่ทันเลย ตอนนั้นกายนะอาชีพเย็บผ้า นี้เราจะอยู่ติดบ้านตลอด จะออกไปไหนไม่ได้เลย
แล้วกะเยนะเอาเงินใช้จ่ายที่ไหนเวลาไปขึ้นศาลเป็นค่ารถค่ากิน
ก็บางทีมีเวลาว่าง 2-3 วันกายนะก็เย็บผ้าเพื่อไปเสริมค่าเดินทาง ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตากใบ 58 ชีวิตนะตอนนั้นเขาจะออกไปทำงานมาเลก็ไม่ได้ ก็ได้รับผลกระทบจากรายได้ เพราะว่าตอนนั้นเมียแม่ทำงานเย็บผ้า แล้วคนที่ติดคดี 58 นี่จะออกไปไม่ได้ เพราะว่าบางทีจะทำพาสปอร์ตไม่ได้ ก็ต้องทำงานในชุมชน ในชุมชนส่วนมากไม่เคยมีงานทำเท่าไหร่
แล้วคนที่ติดคดี 58 คนเนี่ยได้รับการประกันตัวอย่างไรบ้างคะ
ก็ได้รับประกันตัว แต่ว่าเราต้องหาเงินมา 150,000 บาทมาประกันตัว แต่ว่าตอนนั้นเราก็ลำบากที่เราจะหารับทรัพย์มาประกันตัวให้ลูกเราได้
นั่นคือชีวิตของผู้ที่ได้รับผลกระทบในคดีความมั่นคงนะคะ ทีนี้เรามาฟังเสียงของคุณหะติกะกาโล เป็นผู้สูญเสียสามี แต่ก่อนเป็นผู้ที่ลำบากยากจนมาก มีลูกตั้ง 5 คนนะคะ พอสามีเสียชีวิตที่มัสยิดกรือเซะแล้วเนี่ย ต้องใช้ชีวิตกับลูกๆอย่างไรบ้าง เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณหะติกะกาโลเลยนะคะ และเนื่องจากหะติกะกาโลเป็นคนจากชุมชนท้องถิ่น คอริยอเองจึงสัมภาษณ์แกด้วยภาษามาลายูค่ะ Nak tanya sikit deh. Cara-cara duk berlaku, hak berlaku lepas mari ni. Hatikah ni berlaku abe mati tahun 47 deh. Di Masjid Gresik deh. Pas nak tanya lah, lo ni tu susah gapo lepas pada abe mati tu.
Atikah ni susah banyak sekali. Moga anak 5 orang. Lepas ada abang mati tu, tinggal anak 5 orang lalu lagi. Semua anak 5 orang ni kena tanggungjawab atas Atikah seorang. Baik ngaji lah, baik buat kerja cari makan lah. Susah belaka. Pah, kita tina kira. Nak kerja setara mana?
Ya.
Pas tambah tu susah hati, tak ada buat kerja.
Lepas ada abai mati ni, lama juga nak boleh buat kerja, moga anak haluh ke. Ha. Lepas tu masa berlaku tu anak haluh tu dak boleh perut lagi. Pas masa tu tu dok makan hak demo dok wi. Moga nak kerja lagi anak haluh lagi. Siapa warga bulan baru buat kerja. Ada mata tu sikit-sikit. Lepas tu buat jelak-jelak buat benda tu sikit-sikit. Buat sikit-sikit kadar-kadar dengan kita lah. Motong sehari ni boleh dalam 100 lebih kurang lah. 100 kok. Motong tu hak sendiri tapi sikit bagi kena bagi dengan adik pula. Kalau ni pun dah kerja lah tu. Sikit-sikit itu.
Nak tanya terai dai belanja tu padai dok cukup dok setengah 100 sehari tu.
Tak ada. Tapi lah anak pun kena usaha juga. Kita dah tak pandai. Anak 4-5 orang ni. Nganyak tu tu tak pandai. Tapi nak kerja banyak pun kita pun tak gerak. Kadang banyak tu je lah. Tapi hati tu lah. Ha, nak lawan ke lagu mana pun nak boleh anak ngaji kok. Gua mana pun. Nak usaha kok anak boleh ngaji.
Apa boleh wi berat ke belajar ni, ke ngaji. Ha, nak wi anak ngaji ni apa boleh berat?
Sebabnya deh, budak-budak ni kalau tak ada ilmu deh, tak ada ngaji deh, ya jadi ikut gok. Jadi ikut gok, ikut rasa nak buat gapo, ikut nak ikut mana. Ingat kita ni tak ngaji dah deh. Ha, ayah dia pun ngaji sikit, kita pun ngaji kurang. Mana biar anak tu ngaji lebih dari kita lagi. Nak ngaji tinggi, nak ngaji, nak boleh bawa diri dia kok tak apa lagi.
Lepas tu cara-cara ha duit ngaji, cara-cara duit ทุนการศึกษา hok raja bui deh. Hatikah wasa lah no, wasa padai lagi, waka wasa molek ke tak molek.
No, molek tapi nak boleh tonang sok lah, we siapa ngaji cuk. Cuk parianti lah. We boleh kerja dengan ngaji dah, boleh kerja dah. Ha, we boleh awak diri ya boleh kita tupai pula. Kau tak apa lagi.
Pas nampak สำคัญ tang mana cara ทุนการศึกษาni.
Penting sungguhlah ทุนการศึกษา ni. Sekiranya kita ni dah, kalau tak ada ทุนการศึกษา teruk. Ngah ha kita kerja hari-hari ni tak ada dengan anak sara anak. Ni pun pakai ilmu tambah lagi nak boleh nak wisa masuk lagi. Ha, walau itu pun nak wisa nak boleh hasil perm eh. Ha, kiranya kalau kita ngah kita kerja boleh satu hari tu nak sara anak tak ada. Itulah ha, kalau boleh tuntun dengan hati boleh nak รายเดือน pula. Panak tak ada. Dia kerja ni dia tak boleh taruh kibuk. Tak ada. Tapi kita buat kerja tak ada boleh taruh kibuk, boleh ni esok habis. Jual apa tu kan ni, jual sikit-sikit ni. Tak biasa lah taruh. Pula kau ya duk curi taruh ni. Nak ayat kata kita buat kerja hari ni tak ada lebih duit.
Lepas tu nak tanya sekali lagi cara lepas pada abang mati tu. Susah gapo lagi lah ni?
Susahnya kerja sore. Tak buat kena buat.
Pasal kat hati gapo tik nga berlaku mari abang kita tak ada kerana berlaku oleh 3 จังหวัดni. Wasalah no le hati lah ni.
Seni tak ada seni mana lagi, tapi ada juga lagi sikit-sikit, tapi nak buat apa tak boleh lah, nak buat kena deh. Ha. Pada kita ni nak hak sabar kara lah, nak buat kena hak lepas hari dah deh. Kita sabar kara tu lah. Tapi kita lawan lah nak perak anak kita gini tu, nak su lagi lah kot apa tu, nak perak anak jadi orang molek lah. Tambah lah nak jadi anak kita jadi ikut si tu, hati boleh tak se lah.
Gapo hok buat wi hatikah tu nak gi kok dak apa lagi.
Kita ni duduk ni untuk anak. Buat kerja sikit sebanyak pun kerana anak. Untuk nak anak tu jadi molek. Lepas tu tiap-tiap kerja kita ni hari-hari ni dah. Duk cerita. Nak anak kita tu jadi orang baik, nak boleh mengaji, boleh ada ilmu. Lepas tu kita tu nak lawan mata walau tu hai cuba cara mana pun dah kita sabar. Ingat tu hak tu hai tak mari di awal hari dah. Dah agak-agak mana pun kita kena sabar. Kita tak tahu lah.
Lepas tu nak goyak gapo ko orang hok duk dengar rekan kita ni. Nak goyak gapo ko orang hok ada ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง Cara hok duk berlaku oleh 3 จังหวัด kita ni lah. Duk berlaku bedeh situ bong sini duk balah rege-rege lah ni tu. Nak goyak gapo dia, nak pesan gapo dia dengan.
Berlaku lah ni sangat-sangat teruk dah. Bunyi lek tu bunyi lek ni, tapi kita nak pesan lah. Untuk wi beradu lah. Tak suruh wi tu sangat dah. Sebabnya kerana dia berlaku itu kan ni dah. Mati kat tu mati kat ni, jadi ke anak yatim pun banyak. Nak kena pak mati ni. Pas di situ susah lah kita. Orang hak kita keluar-keluar hak tak ada lagi ni susah. Nak minta wi beradu lah. Minta wi selamat beradu dengan banyak-banyak dah. Supaya kita ni pakai ngaji buat amal dah. Dunia akhir dah.
คุณผู้ฟังคะ นั่นเป็นเสียงของคุณฮาติกะกาลอ ซึ่งเป็นคนชุมชนควนโนรี เป็นผู้สูญเสียสามีและน้องชายอีก2คนในเหตุการณ์ 28 เมษายนนะคะ เธอมีลูก 5 คน ตอนสามีตายเนี่ยฮาติกะตั้งท้องอยู่นะคะ และมีลูกเล็กๆ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยทำงานไม่ได้มากนัก มีเพื่อนบ้านคอยให้การช่วยเหลือฮาติกะกรีดยางได้วันละ 100 บาท เพื่อเลี้ยงลูกให้ได้เรียนสูงๆฮาติกะบอกว่าเธอเรียนมาน้อย แต่อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆ เพื่อจะได้มีอนาคตที่ดี เขาจะได้พึ่งพาตัวเองได้ แล้วสำหรับทุนการศึกษานะคะ ที่รัฐบาลให้มาเนี่ยให้ลูกๆนั้นมีความสำคัญมาก เพราะว่ารายได้ที่มีอยู่ไม่พอเพียง วันนี้นอกจากกรีดยางแล้วฮาติกะเองยังต้องเลี้ยงวัวอีกนะคะ
คุณผู้ฟังคะต้องขอขอบคุณคอลิเยาะจากชุมชนบ้านส้ม ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี และกะยานะจากชุมชนบ้านจาเราะ ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ทั้งสองคนเป็นนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่น ที่ได้มาพูดคุยให้เรารับทราบถึงชีวิตที่เหลืออยู่ของผู้ได้รับผลกระทบค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของหะติกะกาลอ ผู้สูญเสียสามีที่มัสยิดกรือเซะ เมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2547 ค่ะ คุณผู้ฟังคะหะติกะบอกว่าเราเป็นผู้หญิงจะทำงานได้แค่ไหนเชียว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แต่อดทน คิดแต่ว่าจะสู้เพื่อเลี้ยงลูกต่อไป ต้องการให้ลูกเป็นคนดี แม้ว่าพระเจ้าจะทดสอบเราด้วยความทุกข์ยากเพียงใด เราก็จะอดทน หะติกะอยากให้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นยุติลงโดยเร็ว เพราะทำให้มีคนบาดเจ็บ คนตาย และทำให้มีเด็กกำพร้าเพิ่มมากขึ้น หะติกะทิ้งท้ายไว้ค่ะว่า อยากให้พวกเราทำความดีกันมากๆ เพราะใกล้ถึงวันสิ้นโลกแล้ว คุณผู้ฟังคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวชีวิตที่เหลืออยู่ของผู้หญิง ที่ต้องแบกรับภาระมากมาย เมื่อต้องสูญเสียผู้นำครอบครัวไป ในตอนต่อไปเรายังคงอยู่กับเรื่องราวของผู้สูญเสียค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการัน และนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้